ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่คำชนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 31 มีนาคม 68 ลาวพัฒนาออก 556 647ครับเลขล่างก็ออก 66เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาก็ออก 68 ล่างงวดนี้ก็มาออก 66 ล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่คำชนงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ วันจันทร์ที่ 31 มีนาคม 2568 ลาวพัฒนาปู่คำชน บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 5 ครับ9กับ5กับบ่มาจักตัวได้พี่น้อง ครับชุดวิ่นกับ 3 4 5 1 มาแต่ 4 ตัวเดียวพี่น้อง ครับจับกูกะเลยหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับกับลาวพัฒนาปู่คำชนนากาม ครับไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มื้อนี้บรรยากาศร่มเลยพี่น้อง ร่มหนาว ครับก็สิเป็นวัน พุธที่ 2นะพี่น้องเนาะ บนล่าง บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 6 นะครับ ครับชุดวินนี่พี่น้อง 257 63ครับชุดวินนะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่บ่หลายหางเลยพี่น้อง 36 37 35นะครับ 65 67 33นะครับ ครับเน้นติด3นะพี่น้อง 36 37 35นะครับ ครับหมวดนี้บ่มีเลข3ตัวได้พี่น้อง เอามักสอบตัวใดกับพิจารณาเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็ อย่าลืมได้พี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำนะครับ ก็มี65 67 33นำพี่น้อง ต่อปูเพิ่นเน้นในที่36 37 35นะพี่น้องเนาะ เอาคอยเขาคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธหน่อยพี่น้องเนาะ วันพุธที่2เมษายน2568ลาวพัฒนาปู่คำชนบนล่างวิ่งรูด3กับ6พี่น้อง ครับชุดวิ่งกับ2 5 7 6 3นะพี่น้องเนาะ ครับปูจับปูเนี่ยก็มี36 37 35 65 67กับ33นำพี่น้องเน้น36 37 35เอาคือโปรแกรมว่านะมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเตรียมขออวยพรคอยเข่าคอยปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมได้พี่น้องเด้อเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม